เทนฮากเชื่อใจแอนโทนีมากกว่าเดียโล เบนนี่แมคคาที่ อดีตผู้ช่วยโค้ชของ manchesterunited ชี้แจงเหตุผลที่อามัดเดียโลไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามในยุคของเอริกเทนฮากแนวรุกวัย ยี่สิบสอง ปี ตกเป็นตัวสำรองส่วนใหญ่ในยุคของเทนฮากแต่กลับเป็นตัวหลักและโชว์ฟอร์มได้ดีในยุคของอโมริม ซึ่งเบนนี่ที่เคยเป็นทีมสตาฟของปีศาจแดงเผยว่าเป็นเพราะเทนฮากมองว่าแอนโทนีเข้าใจแท็กติกเขาได้มากกว่า ในเชิงแท็กติกตอนเราสร้างทีมเทนฮากรู้สึกว่าแอนโทนีดีที่สุดและดีกว่าสำหรับงานที่เขาต้องการเพราะเขารู้จักกันตั้งแต่อยู่ ajax ดังนั้นเขาจึงลงทุนกับนักเตะคนนี้และสโมสรก็สนับสนุนเขาแน่นอนว่าเขาต้องสนับสนุนนักเตะที่ตัวเองดึงเข้ามาผมคิดว่านั่นคือเหตุผลที่เขายังให้แอนโทนีลงเล่นต่อไปเพราะเขารู้ศักยภาพเมื่อแอนโทนีอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดจากนั้นคุณมีกานาโชซึ่งเล่นได้ดีเช่นกันและยิงประตูได้มีแรดฟอร์ดที่หากอยู่ในฟอร์มดีก็สามารถเล่นงานทุกคนได้จากนั้นคุณก็ทุ่มเจ็ดสิบล้านปอนด์เพื่อคว้าฮอยลุนเข้ามาดังนั้นเขาต้องลงเล่นมันต้องมีใครสักคนที่ไม่ได้ลงเล่นและโชคร้ายสำหรับอามาดผู้จัดการทีมเลือกผู้เล่นที่เขาคิดว่าน่าจะตอบโจทย์มากกว่าสำหรับแท็กติกการเล่นเกมรับและเล่นเกมรุก